ถ้าอยู่ด้วยกันเราไม่เคยสังเกตกันอ่ะก็อย่าใช้ชีวิตร่วมกันเลย
ก็ไม่ค่อยจะสนใจไงไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เว้ยนึกว่าจะเอาอะไรมาตีหัววิ่งหนี
ไม่หรอกก็เข้าใจแล้วไง
พี่มาพี่
พี่ขอหน่อยดิเขาไม่เห็น ก็ถ้าเราไม่สนใจกันใช่ป่ะน้ำก็โอเคก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอา
ก็ได้
เอา
แค่นี้แหละหมวยเราสลับอ่างกันเถอะ นี่เราจริงจังเรายกอ่างกันมายกอ่าง
เออ
มา
ขุด
ยังไม่รู้ตัวอีกจบมหาลัยแล้ว
อ่างก็เราจะสลับอ่างกับหมวย
ยัง
พี่เอง
อีกอ่ะ
พี่คะอ่างมันสลับไม่ได้อะค่ะ โอ้ทีมงานคะ
พี่เขาก็จะบอกว่าน้องคะน้องก็แค่ย้ายของน้องอะค่ะไว้ตรงนี้
อ้าวแต่ถ้าเราอยากจะยกอ่างไง
แล้วแต่น้องเลยค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคงจะเครียดน่าดูนะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะพี่
เขาสอนให้นักศึกษาอารมณ์ดี
โจ
อารมณ์ดี
เรียนไปดีไปอะพี่
อารมณ์ดีเกิน
พี่เอ็มรู้จักคำว่าดีไปไหม
ดูปากมันดิ
คือฉันทุกอย่างมันป่า เอ็มมาดูเอฟทุกปีใช่ป่ะแล้วทุกคนอะเวลาเขาเสร็จจากคอนเสิร์ตเขาต้องนั่งรถใช่ป่ะไปเล่นที่อื่นอะทุกคนจะสระผม
ฮะ
ทุกคนสระผม จะบอกว่าทุกคนสระผม มีปีเนี้ยที่แบบตกมกเหมือนกัน
เอ็มอย่าพูดชื่อตัวเองคนเดียวได้ปะ
ก็มันหนาวอะ
ไม่คือเอ็มอาจจะสระเว้ยแต่แบบถ้าเอ็มสระคนอื่นจะดูไม่ดี
ฮะ
ก็เลยแบบ
อ๋อเหรอ
เป็นเพื่อนเงี้ยไม่อยากให้เพื่อน
อุ้ย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหมดสระก็ได้
ไม่เป็นไรนะเมื่อกลัวพี่เอ็มดูไม่ดีสามนะ สามนะ
แต่ตรงเนี้ยเหรอ
แล้ว เขาก็ไม่ได้ลากันใช่ไหมทุกปีอะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็เป็นอย่างทุกปีอะที่เคยดูนะ
แล้วเขาขำกันเร็วขนาดนี้ไหม
คือนักล่าฝันจะร้องเพลง ตอนสุดท้ายไม่ได้ทุกปีอะจริงๆทุกวีคอะ ร้องฟังไม่รู้เรื่องอะ
แล้วคนดูก็จะแบบอะไรวะอะไรเงี้ย
ใช่เป็นคนดูทางบ้านตอนแรกคิดนะว่าเฮ้ยมันเศร้าอะไรขนาดนั้นวะมันร้องอะไรกันขนาดนั้น
อันนี้ของเวปะ
รู้
ไม่จะขอใช้ไม่มี
<laughs> โอ๊ย ได้มั้ง
ขอยืมนะ
เขาใช้แล้วด้วยนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรมั้ง
ใส่ใบเหลียงปากไว้
ฮะ จันลูก เหมือนอะไรรู้ปะ ลำยองอะไรสักอย่างเลย
อุ้ย มันเป็นลำไย ยังจำไม่เคยลืมเลือน
ถ้าอาทิตย์หน้าแกได้ร้องเพลงทีนะ
อาทิตย์หน้ามาพรุ่งนี้โจทย์เพลงลูกทุ่งจ้าแบบ
เอ็มว่าไม่ลูกทุ่งก็ลูกกรุงอะเชื่อเอ็มปะ
เฮือกเลยเฮือกเลยจริง
โอ้
จะไม่ย่อท้อถ้าไม่ใช่เพลง
หงาย
สู้ต่อไป
ประสาน <laughs> ถ้าไม่ใช่เพลงประสานเพลงประสานนี่
หงายหลังเลยอ่ะ
ร้องไห้พูดเลย ประสานเองร้องเองมีไหมพี่
มันร้องเพลงคนกรรมการบอก
พี่ว่ามัน
เพี้ยน
มันโง่หรือมันโง่
ลองสิจ้าเพียนเครียด
เพี้ยนเหรอ
ไม่เขาไม่รู้แต่เขาก็ร้องเหมือนที่ซ้อมนะเขาว่าหมายถึงว่าไอ้ท่อนไอ้
แต่เราไม่โดนด่าเรื่องประสานกันเนาะน้ำ
เขาบอกประสานดีอุ้ย
อะไรนะ ก็น้องอะไรวะ
อุ้ย
แต่ว่าเขาว่าน่า
อุ้ย สงสัยก็หูเพี้ยน
จะเพี้ยนตอนไอ้ก็น้องอ่ะคือมันจะต่ำมากอ่ะ
แบบคือตอนแรกอะ ฟังตอนแรกอะฟังแบบ
ต่ำจนจมอ่ะเขาว่า
โอเคค่ะขอบคุณที่ชงอะไรอย่างงี้บางคำอะคำที่ด่าก็รับไว้
ไม่แต่เราก็ไม่รู้สึกอะไรมากนะก็โอเคก็มาปรับปรุงอะ
ประสาน จะบอกว่าประสานก็โอเคไม่เพี้ยน
ดีเออ
ยิ้มหน้าเบิกบานมากค่ะตอนนี้หลังจากจบคำว่าประสาน
ไม่หรอกมันก็อย่างนี้แหละเราก็ต้องปรับปรุงไงถ้าเราเก่งแล้วเราก็จะมาอยู่นี่ทำไมถูกไหมต้องมาเรียนรู้ เราอยากเปลี่ยนอ่างมากมากเลยตอนเนี้ย เราน้ำช่วยยกหน่อย ยังอีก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 
แบบ
ถ้ายกได้ก็บอกเลยนะถ้าคืนนี้ยกไม่ได้ต้องรอนะ
อุ้มใจจริง
จริงรักผู้หญิงหญิงก็ของจน
เออเออ
เรามันก็น่าจบ ไม่นำมอง
แต่น้ำมีที่ม้วนผมนะ
ทำไม ทำไม
ก็พูดเฉยๆว่ามี
โอเค
อะไรอะไร
ไม่ว่าจะเล่นมุกแต่นะไม่มุกผมนะแต่อะไรอย่างเงี้ย
ตุระเบื่อ
เล่นมุกกันเกินไงจนไม่ไว้ใจแล้วทุกคำที่พูดออกมาคือมุกอะ
เออ ใช่
ระแวงอะ
จริง
ระแวงทำอะไรไว้
อะไร
หรือว่าเด็กธรรมศาสตร์กับเด็กจุฬาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะ นะโทษสถาบันอีกแล้วนะ
ตกลงจะล้างอ่างหรือไม่อ่างคะตกลงจะละย้ายไม่อ่าง
โดนแบนจากสถาบัน ย้ายปะล่ะ
เอาปะล่ะ
ไปสิ
เอาปะล่ะ
ไม่อยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวขโมยเครื่องสำอางใช้ อยู่ใกล้ๆดีนักมันไส้
เรามันคนละจน